นี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวสายพันธุ์ใหม่ของเราครับผมนี่กขเก้าห้านะครับหรือว่าดกเจ้าพระยาครับ ซึ่งตอนนี้เขาทำการเพาะได้สิบมือแล้วครับผมนี่ อุ้ยงามคักปัญญังครับผม เอาครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เราอยู่กันที่ แฮปปี้การเกษตรนะซึ่งเป็นร้านจำหน่ายพันธุ์ข้าวนะครับที่มีสายพันธุ์มากที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับและนอกจากนั้นนะครับจำหน่ายปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับเคมีภัณฑ์ ชีวภัณฑ์นะครับและก็วัสดุอุปกรณ์นะครับในการเฮ็ดนาเนาะสุยางสุแนวครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมนี่พาพี่พาน้องนะครับมาดูความคืบหน้านะครับ ของการเพาะข้าวนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆนะครับที่ผ่านมา เฮาได้ทำการเพาะข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมนี่กขเก้าห้านะครับหรือว่าดกเจ้าพระยาเนี่ย เฮาเพาะใส่ถาดหลุมนะครับอย่างคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับพี่น้องป้อไปนะครับได้เห็นกันเนาะแต่ว่าสำหรับมือนี้นะครับผมนี่ เรามาดูความคืบหน้านะครับ ของการเพาะใส่กระถางนะครับทั้งสองกระถางเนาะ โดยตอนนี้นะครับทั้งสองกระถางนั้นนะครับ ใช้ข้าวสายพันธุ์เดียวกันนะครับนั่นก็คือกขเก้าห้านะครับหรือว่าดกเจ้าพระยานะครับไม่ล่าสุดของเฮานะครับซึ่งได้รับรองสายพันธุ์นะครับจากกรมการข้าวล่าสุดสี่สายพันธุ์นะครับหนึ่งในสี่สายพันธุ์นั้นนะครับสายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือนี่ครับพี่น้องครับนี่ดกเจ้าพระยาหรือว่ากขเก้าห้าครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ตะเม็ดตรงๆครับผมนี่เนาะ เอาบานี้เรื่องของการเพาะนะครับ อายุของการเพาะนะครับตอนนี้เนี่ยทั้งสองกระถางเนี่ยวัสดุนะครับในการเพาะปลูกนะครับที่แตกต่างกันออกไปกระถางนี่นะครับเราใช้พิษมอสครับพิษมอสนะครับหรือว่า วัสดุในการเพาะปลูกนะครับเนาะโดยเฉพาะเลยนะครับส่วนที่สองนะครับกระถางที่สองนี่ใช้แกบดำนะครับผมนี่เนาะ ซึ่งหลังจากสิบวันผ่านไปครับผมนี่ผลปรากฏว่า เอามาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเพาะด้วยพิษมอสนะครับแล้วก็เพาะด้วยแกบดำธรรมดานะเห็นทุกความแตกต่างนะครับ ว่าในพิษมอสเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตนะครับที่ดีกว่าแกบดำธรรมดานะครับแต่สิ่งที่เราสิค้นหานะครับ สำหรับการทดลองนะครับในครั้งนี้ก็คือเรื่องของอัตราของการงอกนะครับผมอัตราของการงอกนะครับผลปรากฏว่าทั้งสองกระถางนะครับกระถาง A กับกระถาง B นี่สิมีอัตราการงอกเท่ากันเลยครับพี่น้องครับนี่เนาะแต่ว่าการเจริญเติบโตก็จะต่างกันครับผม นี่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับเข้ามาเว้าจากันนิดนึงนะครับผมสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ว่ามีลักษณะประจำพันธุ์เป็นจังไดแน่เนาะครับอาจจะมีบางท่านนะครับบอท่านในหูจักนะครับกับข้าวสายพันธุ์นี้ครับกขเก้าห้านะครับหรือว่าดกเจ้าพระยานะครับเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งครับพี่น้องครับ ที่ไม่ไวต่อแสงนะครับสามารถเฮ็ดได้ทุกฤดูกาลนะครับบ่ว่าสิฤดูกาลหน้าปีหรือว่าฤดูกาลหน้าปังเนาะครับนี่เนาะ และมีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยวันนะครับผมโดยมีความสูงของต้นนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะครับผมนี่ก็บ่สูงครับผม และก็ลำต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอได้ดีนะครับผมนอกจากนั้นนะครับจุดเด่นนะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับก็คือว่า จะมีผลผลิตที่สูงนะครับเฉลี่ยต่อไร่นี่สูงนะครับ ได้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ให้ผลผลิตสูงนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับจะเป็นข้าวที่ทนต่อโรคไหม้นะครับแล้วก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมนั่นคือลักษณะประจำพันธุ์นะครับของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมเอาท้ายสุดนะครับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมนี่กขเก้าห้านะครับหรือว่าดกเจ้าพระยานะครับซึ่งอยู่ที่แฮปปี้การเกษตรของเรานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งเฮาเฮ็ดเป็นแพ็กเกจนะครับเป็นถุงในลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ มีน้ำหนักนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับประมาณ สามหมื่น เมล็ดนะครับเนาะ สำหรับแบ่งปันนะครับให้พี่น้องป้องไปนะครับผู้ที่อยากสิใส่เข่านะครับสายพันธุ์นี้นะครับในฤดูหน้าปังนี่ครับผมพี่น้องครับสามารถประสานมาได้ครับสามหมายเลขครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังใดฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเนาะผมครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยครับพี่น้องครับต้นงามครับปานยังครับผมสั้นสังล่างเลยครับผม